หายใจเข้าออก ถ้าไม่ได้เป็นศาสนาพุทธนั่งเฉยๆนั่งรู้ตัวเองไปไม่ต้องรู้ลมก็ได้ แต่นั่งสงบวาจาของตนไม่พูดเกี่ยวกับใครไม่พูดคุยกับใครนั่งนิ่งๆเงียบๆลองสงบอยู่กับตัวเองดูว่าเราจะสามารถสงบได้นานไหม ลองฝึกความเพียรของตัวเอง การที่เราพยายามสงบกับตัวเองเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยฝึกวินัย ฝึกการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเราเอง ว่าเราเนี่ยจะสามารถควบคุมตัวเองได้ไหม โดยที่ไม่พูด เราสามารถควบคุมตัวเองให้อยู่ในบริบทของกรอบของคำสั่ง ได้ไหม เรากำลังฝึกตัวเองอยู่ว่าเราเป็นคนที่มีสมาธิเยอะมากน้อยแค่ไหนเวลามีใครสอนให้เราทำอะไรเราสามารถสงบนิ่งได้หรือเปล่า สงบนิ่งของตัวเองไว้นะ อย่าเพิ่งคุยกับใครรู้อยู่กับตัวเอง โอเคลืมตาได้ มันเงียบหูไหม เงียบหูไหมเมื่อกี้นี้ เงียบเลยใช่ไหมสงบเลย ให้พวกเราพยายามเงียบๆแบบนี้นะ เนี่ยมีอารมณ์เงียบๆสงบสงบแบบนี้เวลาฟัง แล้วมันจะได้เข้าใจ พอเวลามันเสียงดังโวยวายเนี่ยเสียงรอบข้างมันกระทบเยอะเนี่ยเราฟังอะไรเราก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องมันไม่โฟกัสอยู่กับปัจจุบัน อาการที่เรานั่งเมื่อกี้เนี่ยเรียกว่าการอยู่กับปัจจุบัน คนเราเนี่ยจะมีอยู่3อย่าง 1อดีตที่ผ่านไปแล้ว สองปัจจุบันที่ยังเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าสามอนาคตที่รอเกิดขึ้นอยู่ ชีวิตเราพวกเราทุกคนเนี่ยมันจะมีอยู่3อย่างนี้นะใน3บริบทนี้ ทีนี้เดี๋ยวตรงนี้จะมีใครถามคำถามอะไรอาจารย์ไหม คิดว่า หรือมีจดใส่กระดาษไว้ป่ะจะได้จดไว้ก่อนหน้านี้เลย แล้วเดี๋ยวอาจารย์บรรยายเสร็จปุ๊บเราจะได้ส่งคำถามขึ้นมาเดี๋ยวอาจารย์จะอ่านคำถามแล้วตอบให้ มีกระดาษติดตัวกันมาไหม ไม่มีเหรอ มีไหมหรือว่าจะใช้ไมค์ถาม ใครคิดว่าจะถามหลังจากนี้บ้างยกมือขึ้น เดี๋ยวเอาไมค์ไปให้ คิดว่ามีไหมมีอยู่ใช่ไหมโอเคมีอยู่กี่คนยกมือสูงๆหน่อย อาจารย์จะได้คำนวณเวลาถูก มีไหม ไหนขอดูระดับชั้นอีกทีหนึ่งอันไหนม.1 บ้าง ยกมือม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 อ๋อม.6 อยู่ท้ายสุด แล้วก็อันนี้ป.อะไรอ่ะป.5 อ่ะป.5 ยกมือป.4 มีไหม อ๋อมีป.4 ด้วยเหรอป.3 มีเหรอป.5 ป.6 มีไหมป.6 อ๋อโอเคเมื่อกี้ม.1 อยู่ตรงไหนนะ โอเคม.6 อยู่ท้ายสุดนู่นเนาะ เมื่อกี้อาจารย์พูดอะไรว่าลืมเหรอ อ๋อถามคำถามโอเค เดี๋ยวระหว่างนี้ใครคิดว่าจะถามคำถามให้เตรียมไว้ แล้วเดี๋ยวอาจจะ มีไมค์ไปอาจจะคิดว่าถ้าใช้คำถามในการตอบคำถามกับพวกเราน่าจะตั้งใจฟังมากกว่าดีกว่าที่อาจารย์จะบรรยายถ้าบรรยายมันน่าจะน่าเบื่อนิดนึงเดี๋ยวถามคำถามที่พวกเราอยากรู้ดีกว่า อาจารย์จะได้ตอบตามสิ่งที่เราต้องการจะรู้น่าจะง่ายกว่า ทีนี้ใครมีคำถามยกมือขึ้นเลย อันนี้ก่อนเลยเอา ยืนเลยยืนเลย ปอะไรป.5 ถามว่า คนอื่นเตรียมรอไว้เลยนะ จะได้ไม่เสียเวลาไหนคนต่อไปอยู่ไหน เขาขอทำความเข้าใจคำถามตัวเองก่อนแป๊บหนึ่ง คนต่อไป
ภาษาบาลีมาจากประเทศไหนครับ
ท้ายสุดเลย ภาษาบาลีเนี่ย บาลีสันสกฤตเนี่ยมันเป็นภาษาที่ เขาใช้กันในสมัยพุทธกาลถ้าจะพูดได้ถูกต้องคือมาจากประเทศอินเดีย ตั้งแต่สมัยพุทธกาลคือสมัยพุทธเจ้าก่อนพุทธเจ้าจะประสูติอีก ในยุคประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยนะ 2,000 กว่าปีมาแล้วเป็นภาษาที่ใช้กันแต่ในปัจจุบันเนี่ย ภาษาบาลีเนี่ยมันเป็นภาษาที่เหมือนเราสวดมนต์อ่ะ อย่างเช่นคำว่านะโมตัสสะภควโตอย่างเงี้ย ประเทศไทยเราก็เขียนนะโมใช่ไหมเป็นอักษรภาษาไทย แต่คำอ่านเนี่ยเป็นคำอ่านบาลี คำอ่านตัวอักษรมันเป็นบาลีเนาะแต่เวลาไปประเทศไหนเนี่ยไอ้คำสันสกฤตเนี่ยหรือมัคคตเนี่ยมันก็จะไปในทุกๆที่ประเทศอังกฤษก็นะโมตัสสะ อินเดียก็นะโมตัสสะไทยก็นะโมตัสสะมันภาษาเดียวกันหมดแต่ ภาษาเขียนต่างกัน อย่างเช่นภาษาอังกฤษเขาเขียนนะโมเขาก็เขียนเป็นภาษาคาราโอเกะก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษ แต่อ่านว่านะโมเหมือนกันนะโมตัสสะเหมือนกันคนไทยเราก็เขียนเป็นภาษาไทยแต่บ้านเราเนี่ยเรียกว่าบาลี เป็นอักษรไทยที่ใส่จุดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็อาจจะเข้าใจยากนิดนึงต้องไปศึกษาประวัติศาสตร์เพิ่มเติม คำถามต่อไป ถามเลย
การที่มีคนมาบูลลี่เรามันจะสะท้อนถึงตัวเขาเองไหมคะ
การที่คนมาบูลลี่เรา มันจะสะท้อนถึงความเป็นตัวเขาไหมเหรอ ใช่ป่ะ ใช่ไหม ก็คือเวลามีคนมาบูลลี่เรา เขากำลังบูลลี่ตัวเองอยู่หรือเปล่าอย่างนี้เหรอคือกำลังบอกถึงตัวเขาเองอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อก็อาจจะเป็นไปได้ หนึ่งบางทีคนเราอาจจะมีปมด้อยอะไรบางอย่าง มันเลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเรารู้สึกขาด แต่บางทีเขาก็รู้สึกขำหน้าเราจริงๆไงประเด็นน่ะบางทีเขาบูลลี่ผิวพรรณหน้าตาเราอย่างเงี้ย แต่ลักษณะอาการที่เรียกว่าบูลลี่เนี่ย มันเป็นอาการของคนที่ ถ้าพูดแรงๆเนี่ยใช้คำว่าคนถ่อย ในภาษาในพระไตรปิฎกจะใช้คำว่าคนถ่อย ในครั้งพุทธกาลในพระไตรปิฎกเนี่ยจะมีคำคำหนึ่งใช้คำว่าไอ้ถ่อยอีถ่อย คำว่าถ่อยเนี่ยเป็นคนลักษณะที่ ไม่มีคุณธรรมจริยธรรม ลักษณะของคำว่าถ่อยอะนะเป็นคนที่ไม่มีคุณธรรมจริยธรรมดังนั้นใครก็ตามที่บูลลี่คนอื่นแสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยขาดคุณธรรมจริยธรรมขาดคุณงามความดีในตัวเอง โดยการจะบูลลี่คนอื่นเพื่อชดเชยความรู้สึกของตัวเอง คือบางทีการบูลลี่มันมีหลายลักษณะไงบูลลี่เพราะว่า เรารู้สึก อยากจะเยาะเย้ยเขา สองบูลลี่เพราะว่าเรารู้สึกตลกแล้วมันสนุกเราก็เลยบูลลี่เขา แต่เราลืมไปว่าเวลาที่เราบูลลี่ใครเนี่ยเวลาเขากลับมาบูลลี่เราเนี่ย อันนี้มันอันตรายมาก สมมติว่าเราบูลลี่เขาเราคิดแค่มุมเราว่าเราสนุกเราขำเราตลกแต่เราไม่ได้คิดถึงในมุมเขาว่าเขาเนี่ยจะเศร้าโศกเสียใจขนาดไหน เราลองจินตนาการว่า ถ้ามีคนด่าเราเราจะรู้สึกยังไง สมมติมีคนด่าเราว่าเราหน้าตาแบบนั้นครอบครัวไม่ดีแบบนี้มีความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจแบบนั้นแบบนี้ถ้าในมุมกลับกันเราด่าคนอื่นเนี่ยเราจะรู้สึกสะใจถูกต้องไหมแต่เวลาคนอื่นด่าเรา เราจะสะใจไหม ไม่สะใจเราจะเป็นอะไรเราจะเศร้าใจเสียใจแทนถูกต้องป่ะเพราะอะไรเพราะเรารู้สึกว่าทำไมเขาต้องด่าเราแบบนั้นด้วย แล้วเราจะยิ่งรู้สึกเจ็บปวดมากกว่านั้นคือเวลาที่มีคนเนี่ยด่าเรา แล้วเราไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงๆอันเนี้ยจะยิ่งเจ็บปวดมากเพราะนั้นเวลานั้นเนี่ยเราอย่าไปบูลลี่ใครยิ่งเราไม่ชอบการบูลลี่จากใครเรายิ่งต้องไม่บูลลี่ใครเลยอันนี้เป็นเรื่องอันตรายมากการบูลลี่กันเนี่ยนำไปสู่ความตายของคนหลายคนการบูลลี่กันเนี่ยนำไปสู่ความเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลจนการเกิดความสูญเสียมากมายมหาศาลในการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นในฐานะที่พวกเราเป็นเด็กอยู่เนี่ยวุฒิภาวะของพวกเราเนี่ยอาจจะไม่มากพออาจจะไม่มีมากพอดังนั้นเนี่ยให้เราพยายามควบคุมตัวเองให้ได้อย่าไปเอาปมด้อยของคนอื่นมาเป็นความสนุกสนานของตัวเราอันนี้พยายามหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุดประมาณนี้เนาะ คำถามต่อไป คำถามมีอีกไหม
ถ้าเราตายไปแล้วเราจะมาเกิดที่โลกหรือว่าดาวไหนครับ
ถ้าเราตายไปแล้วเราจะไปเกิดที่โลกหรือไปเกิดที่ไหนนะ ขออีกทีได้ไหมฟังไม่รู้เรื่อง ขออีกทีหนึ่ง
ถ้าเราตายไปแล้วเราจะไปเกิดที่โลกใบนี้หรือว่าที่ดาวไหนครับ
อ๋อดาวไหน ดาวซินโดรมหรือเปล่า เวลาเราตายเราก็เกิดในโลกนี้แหละ ห้าคติหลังจากเราตายนะไปไหนได้บ้างหนึ่งเราจะไปเกิดเป็นสัตว์นรก สองเราจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน สามเราจะไปเกิดเป็นเปรตวิสัย สี่เราจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งห้าเราจะกลับไปเกิดเป็นเทวดา เวลาเราตายเนี่ย เวลาเราตายเนี่ยมันจะมี5ที่ไปของสัตว์เนี่ยพวกเราเนี่ยก็เรียกว่าสัตว์นะแต่เราจะระบุตัวเองว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ5คติที่ไปเวลาตายไปแล้วสมมุติ เราลองฟังดีๆนะ การที่เรามีโอกาสในการเกิดเป็นคนแบบเนี้ย ไม่ง่ายเลย อุปมาอุปไมยความยากอาจารย์จะเล่าให้ฟัง การเกิดเป็นคนยากขนาดไหน อุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนโลกใบนี้ทั้งใบ น้ำท่วมหมดเลยทั้งโลกสมมุตินะอันนี้เป็นอุปมาความยาวนาน โลกใบนี้น้ำท่วมทั้งใบ ในโลกใบนี้เนี่ยมีเต่าตาบอดว่ายอยู่ในน้ำที่ท่วมโลกทั้งใบ เต่าตาบอดเนี่ยก็ว่ายน้ำไปในทิศทางของตน บนผิวน้ำเนี่ยจะมีแอกกระบอกไม้ไผ่ ลอยอยู่บนผิวน้ำสมมตินี่เป็นแอกกระบอกไม้ไผ่ ในกระบอกไม้ไผ่เนี่ยจะมีการเจาะรูไว้ตรงเนี้ยกลางกระบอกหนึ่งรูวงกลม เอาให้หัวเต่าเนี่ยลอดเข้าไปในช่องกระบอกไม้ไผ่ได้พอดี เต่าตาบอดเนี่ย100 ปีจะโผล่ขึ้นมาหายใจเหนือผิวน้ำหนึ่งครั้ง ไอ้เต่าตาบอดเนี่ยก็ว่ายไปในผิวน้ำในน้ำที่ท่วมโลกทั้งใบกระบอกไม้ไผ่เนี่ยก็ลอยอยู่ผิวน้ำ แล้วก็ลอยไปตามทิศทางลม คิดว่ายากหรือง่ายที่เต่าตาบอดเนี่ยจะต้องเอาหัวเนี่ยเวลาโผล่ขึ้นมาหายใจเหนือผิวน้ำจะต้องเอาหัวเนี่ยลอดเข้าช่องกระบอกไม้ไผ่ได้พอดีพอดี นั่นแหละโอกาสและเวลาในการที่เราจะมีโอกาสในการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง นานไหมคิดว่า นานนะแค่เอาเต่าเนี่ยลอดกระบอกไม้ไผ่ให้ได้ ในกระมังเนี่ยยังยากเลยแต่อันเนี้ยน้ำท่วมโลกทั้งใบไม่ง่ายเลยนะ ดังนั้นการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันยากแต่เวลาตายแล้วเราจะมากลับมาเกิดในโลกนี้แน่นอนแต่คติสองคติคือมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานที่จะกลับสู่โลกนี้ เพราะนั้นดาวอื่นเนี่ยมนุษย์ไปเกิดไม่ได้เราเกิดได้เฉพาะโลกนี้โลกเดียวโลกอื่นเนี่ยมีมนุษย์ไหมมีมนุษย์เหมือนกันแต่เป็นมนุษย์อีกหลายจำพวกอีกหลายประเภทที่เป็นมนุษย์ประเภทเดียวกันเนี่ยนะหลายประเภทหลายพวกไอ้มนุษย์พวกเนี้ยเป็นมนุษย์ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นมนุษย์ชั้นที่มีคุณธรรมจริยธรรมมากพวกเนี้ยเขาจะไม่ตายกลับมาเกิดในโลกเราเขาก็จะตายเกิดในโลกของเขามันมีหลายโลกไง ประมาณนี้นะ ถาม เดี๋ยวเอาตรงนู้นก่อน ถามเลยถามเลย
สวัสดีค่ะอาจารย์ หนูอยากจะทราบว่าลำดับของการเกิดหรือปฏิจจสมุปบา ทค่ะเป็นมายังไงคะ
ฮะ
หนูอยากทราบว่าลำดับของการเกิดอะค่ะปฏิจจสมุปบาทเป็นมายังไงคะ
โอ้เอาเรื่องลึกซะด้วยนะ และอีพวกที่นั่งสลอนหน้ากันอยู่จะรู้เรื่องไหมเนี่ย ถามซะแบบไหนใครรู้จักปฏิจจสมุปบาทบ้างยกมือขึ้น นั่นนะแล้วก็มีคนถามรู้จักคนเดียว แล้วจะต้องอธิบายคนเดียวคนที่อื่นก็จะนั่งตาแตกกันทีนี้ ลำดับของการเกิดขึ้นของปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมีทั้งหมด12ลำดับ11อาการ เริ่มต้นจากเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณไล่จนไปถึงชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัส เราท่องปฏิจจสมุปบาทได้ไหม ยังท่องไม่ได้ใช่ไหม งั้นต้องกลับไปท่องให้ได้ก่อนถ้าท่องได้แล้วเราถึงจะเข้าใจความหมายได้แต่จุดเริ่มต้นของปฏิจจสมุปบาทมันเกิดขึ้นได้เพราะมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกนั่นคือลำดับในการเกิดขึ้นของอวิชชาและเป็นลำดับในการเกิดขึ้นของปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเป็นการเกิดขึ้นของความทุกข์และการดับไปโดยไม่เหลือของความทุกข์เช่นเรามีความคิดหนึ่งความคิดขึ้นได้เนี่ย ปฏิจจสมุปบาทตั้งแต่เกิดยันจบเนี่ยครบหมดแล้ว แก้วหนึ่งใบเนี่ยก็ปฏิจจสมุปบาทเสื้อผ้าหนึ่งชุดนี่ก็ปฏิจจสมุปบาทหนึ่งอารมณ์ความสุขหนึ่งอารมณ์ความทุกข์นี่ก็เรียกว่าปฏิจจสมุปบาททีนี้ถ้าอาจารย์จะอธิบายมันอาจ จะละเอียดไปแล้วก็ที่นี่น่าจะเข้าใจได้ยาก อันนี้ เอาไว้ถามอาจารย์ในไลฟ์สดดีกว่าเอาไว้โอกาสหน้าถามอาจารย์ไลฟ์สดน่าจะเหมาะกว่า
สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์คิดอย่างไรกับคนที่ด้อยค่าคนอื่น แล้วบัฟตัวเองให้สูงกว่าคนอื่นคะ
อะไรนะ
อาจารย์คิดอย่างไรกับคนที่ด้อยค่าคนอื่นแล้วบัฟคนอื่น เอ๊ะแล้วบัฟตัวเองให้ดูสูงกว่าคนอื่นคะ
ไม่เข้าใจ แปลไทยเป็นไทยอีกทีได้ไหม
อาจารย์คิดอย่างไรกับคนที่ด้อยค่าคนอื่นแล้วบัฟตัวเองให้สูงกว่าคนอื่นคะ
ด้อยค่าคนอื่น แล้วก็อะไรนะ
บัฟตัวเองให้ดูสูงกว่าคนอื่น
บัฟตัวเองให้สูงกว่าคนอื่น อ๋อ up level อัพเกรดอ๋อ up ก็ว่า buff มันจะไป buff ตัวเองทำไมวะ up level ด้อยค่าคนอื่นและ up level ตัวเองให้สูงขึ้นคำถามคืออะไรนะ คำถามคืออาจารย์ยังไงนะ คิดยังไง
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่คิดได้ไหม
ตามใจอาจารย์เลย
อ๋อแล้วแต่กูใช่ไหม คือจริงๆแล้วเนี่ย การด้อยค่าคนอื่นแล้วยกตัวเองให้สูงเนี่ย มันเกิดจาก คือจริงๆทุกคนมันเป็นหมดนะไม่ใช่ไม่เป็นนะ ไอ้ตัว